สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปดูแมงคับ
แมงคับแมงทับ พอเห็นมังหัน
เหรอ
มันบินหนีหรอบ่ทะเบิ่ง นี่พ่อมานั่งอยู่นี่มังหัน
ฮะ
แน่ไก่กิน โอ้ยไก่จิกกิน โอ้ยยัง นี่เด้เด้เด้ เด้อัดไว้อัดนี่มันถือไว้พ่อมันถือไว้พ่อนี่นี่จับทางพี่เออมือบังนี่มือบัง เออจับไว้เออ นั่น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  นั่นย่างเข้ามัน นั่นนั่น นั่นเห็นบ่นั่น
เห็น อุ้ยน่ะ
เห็นอยู่บ่
เห็น
นั่น เห็นอยู่บ่
เห็นโอ้บ่เห็น
นั่น
เห็นนะ นี่น่าเกลียด
นี่ โอ้ย พุ่น แย่งใส่ปลาหวายพุ่น นั่นเห็นไหมปลาหวาย ปลาหวายของน้องแมนต้ากับน้องไข่มุกนี่แหละ โอ้ยได้แมงคับพร้อม พุ่น อ้อนปลาหวายเพิ่น นั่น
บ้านเราปลูกไว้
อยู่นี่บ้านอะไรคะ บ้านอะไรคะ
มันคงจะทองค่ะ
บ้านโคกตาดทอง อำเภอ
วาริชภูมิ
จังหวัด
คอเขียว
ตำบลขอเขียว
ตำบลคอเขียว
อำเภอวาริชภูมิ จังหวัด
สกลนคร
ถือเอา จับเอา
โอกา
จับเอาว่ากลางได้ดูดี เอาสามแมงขับอยู่สิ เอาย่านแมงคับ นั่น
พอบอกมันขี่
มันขี่หรือมันไข่
ไข่เขียว
นั่น
ดาตาตาย
นั่น
อุ้ยลื่นอ่ะ
เออนั่นโอ้ยพ่อนั่งเด่นมันหันมันบินมาเนาะ มันบินมาใส่ปลาไว้เอาไม่ตายเห็นอย่างที่นี่
ตาถ่ายรูป
โอ้ตาถ่ายรูป เอาถ่ายกับถ่าย นั่นตาถ่ายรูป ปลาหวายครับ ขมขมหอมหอมพุ่นเห็นมาวิวทิวทัศน์ภู
จ้ะ
เดี๋ยว
วันพรุ่งนี้
สักวันพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวภู
วันพรุ่งนี้ ใช่เราจะไปเล่นน้ำตกกัน
นี่สำหรับคลิปนี้ ฝากแค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์
กดตาลูกก่อนนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ